พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลทรงบำเพ็ญพระกุศลอุทิศถวายแด่พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์เนื่องในโอกาส หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีวันประสูติ วันนี้พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จไปยังมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครศูนย์เทเวศร์ทรงเป็นประธานในพิธีบวงสรวงสมโภชพระอนุสาวรีย์พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ซึ่งมหาวิทยาลัยมีการทำฐานสำหรับประดิษฐานพระรูปขึ้นใหม่รวมทั้งปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบเพื่อให้ประชาชนได้เข้ามาสักการะและเป็นพื้นที่พักผ่อน จากนั้นทรงบำเพ็ญพระกุศลอุทิศถวายแด่พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์เนื่องในโอกาส หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีวันประสูติในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าไตรจำนวนสิบไตรถวายแด่พระสงฆ์ด้วย พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ทรงเป็นพระราชโอรสพระองค์ที่ สิบสี่ ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวกับเจ้าจอมมารดาตลับ มีพระนามเดิมว่าพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์ โดยทรงเป็นต้นราชสกุลรพีพัฒน์และทรงเป็นเสนาบดีกระทรวงยุติธรรมทรงเป็นผู้วางรากฐานด้านกฎหมายในประเทศไทยจนได้รับพระสมัญญานามว่าพระบิดาแห่งกฎหมายไทย พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์สิ้นพระชนม์ณกรุงปารีสเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม สิริพระชนษา สี่สิบห้า ปี โอกาสนี้ประทานรางวัลแก่ผู้ได้รับรางวัลจากการแข่งขันประกวดตราสัญลักษณ์การจัดงานเฉลิมฉลองวาระ
ศาสตราจารย์จักรพันธ์แสงสุวรรณ
หนึ่งร้อยห้าสิบปีวันประสูติ
ชมรมผู้ไกล่เกลี่ยราชมงคลพระนคร
และการแข่งขันประกวดสื่อเทิดพระเกียรติในโอกาสหนึ่งร้อยห้าสิบปีวันประสูติ
หลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ พันธ์
ทั้งนี้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครศูนย์เทเวศร์เดิมเป็นพื้นที่ตั้งของวังรพีพัฒน์ในพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ต่อมาปี
คณบดีคณะวิทยาศาสตร์ ผู้อำนวยการกองคลัง
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เป็นที่ตั้งของโรงเรียนฝึกหัดครูอาชีวศึกษา
หลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ สื่อสารมวลชน
และปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ได้โอนย้ายมาสังกัดกับวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษา
ช่างกลพระนครเหนือ
ปัจจุบันคือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร
และ ผู้ช่วยศาสตราจารย์รัตนวดี
วิทยาเขตเทเวศร์